มันเล็งเหยื่อ
นอนปกเลยอ่ะ
หมั่นเขี้ยว
วันอากาศร้อนแวะมาอู่คันนี้เขาจูนไปแล้วเนี่ยโอ้ยรถท็อปได้เตรียมได้ขับแล้วออกมาสามร้อยเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวไปถามพี่อ๋อ
มาดู supra หนุ่มเข้าไปวันนั้น
เข้ามาเต็มไปหมดเลยดูดิรถ พี่หนุ่ยมา โอ้ แน่นเชียวพี่หนุ่ยสวัสดีครับโอ้ ฟิตแต่ฟิตแต่หัววันเลยพี่หนุ่ย
มา มาอีกแล้ว
<laughs> ฟิตแต่หัววันเลย
มามาอีกก็โดนอีกแล้วดิ
โดนอีกแล้ว <laughs> โอ้งานแน่นเลย
มิกมึงรักกูมาก
มันมี sprocket มาได้ไงวะ ตรงไหนงอไว้หนุ่ย
เนี่ยมือพี่เอาฝาดิ ที่มันติดเฟืองสไลด์เลยงอไป โอ้ไม่ได้เลยสัตว์เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิก
ทางนี้มาได้ทางนี้มาได้
กูรู้มึงเล่นเหี้ยอะไร
อะไรอะ
กูโยนขึ้นหลังรถกู
ไอ้เหี้ยก็ทำให้มันดีๆเนี่ย
แค่นี้หมดประโยชน์นะไอ้สัตว์ที่ไปวอนวอนไปให้ไปเอามา รถมีแบนเนอร์อยู่ ใช้ใช้ก็ใช้ให้รื้อพลังก็ทำโทษ มึงเอาไว้ไว้สัตว์ ไอ้ลูก ก็ได้หมด
เสื้อเสื้อเหล็ก แตกเป็นแก้วเลยนะ
หนูลงเครื่องไว้ถ่ายยังเนี่ย
สภาพ
ไม่ได้ถ่าย
เดี๋ยวแบบนี้ขึ้นรถเสร็จไปเฮีย
สภาพนี้ไม่น่าโอเวอร์ฮอลแล้วพี่หรอ
ไอ้ขวดระเบิดใช้ได้เก็บไว้
เนี่ยเหรอ
เออขึ้นรถ
วาววาวน้ำนี่ด้วย
เอาน้ำอะไรไม่โม่
โม่
โอเควันนี้เราก็ขับเข้ามาที่อู่พี่อ๋อนะครับ มาอัปเดตน้องน้ำส้มสักนิดนึง เพราะว่าคัน อี เค สีขาวเสร็จแล้วจูนจบไป สามร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับ วันนี้ก็จะมาเริ่ม ทำอีกเล็กๆน้อยๆหูงานแกเยอะมากนะครับ เลยไม่ค่อยได้ขยับ วันนี้เรามีโอกาสเลยขอมาชมสักนิดนึง ที่ตอนนี้กำลังทำอยู่ก็คือจะเป็นไอตัวแท่นเครื่องด้านหลังก็แก้ไขนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวดูว่าวันนี้เขาจะทำอะไรกับรถบ้าง ก็คือลองอัปเดตไปทีละนิดแล้วกันเนาะ
มันเหมือนเหมือนมาเข้าอยู่แต่เข้าไม่ได้
ตึงๆก่อนนะ ฝั่งนี้ของอู่พี่อ๋อนี่คือร้อนมากๆฝั่งที่น้ำส้มอยู่อะแต่ถ้าเราออกไปหน้าอู่จะอากาศเย็นนิดนึงตอนนี้ก็เมื่อกี้ก็คือแก้ไขแท่นเครื่องด้านหลังนิดนึงนะครับที่ยึดอยู่ตรงข้างหลังเครื่องแล้วก็ตอนนี้กำลังจัดทรงเครื่องอีกทีนึงเพราะว่าตอนที่เราทำทำไปให้แล้วมันค่อนข้างเอียงนิดนึงนะครับตอนนี้ก็จัดให้มันอยู่ในตำแหน่งที่ตรงนะครับพอเดี๋ยวตรงเสร็จก็ค่อยทำอย่างอื่นต่อคือตั้งแต่วันนั้นจริงๆก็ยังไม่ได้ขยับเลยเลยเพราะดูงานข้างนอกเลยครับโอ้โหงานพี่อ๋อแน่นมากวันนี้ก็พอดีปล่อยคันขาวเรียบร้อยแล้วก็พยายามจะค่อยๆทำคันนี้เดี๋ยวรอไม่แน่ใจวันนี้ช่างโอ่งมาหรือยังนะครับแต่ถ้าช่างโอ่งมาก็ต่อไปเนี่ยแหละจะเป็น head แล้วเราซื้อ wastegate อะไรมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ย ร้อนจริง สงสัยวันนี้น่าจะได้แค่ตั้งเครื่องเนี่ยเลยเพราะเมื่อกี้ก็ถามเขาแล้วครับ ช่างโอ่งเจแปนของเรายังไม่กลับมาครับรู้สึกว่ากลับมากรุงเทพแล้วแต่ไปรับจ็อบอยู่นะครับก็น่าจะอยู่ทางบางนาน่าจะทำ header ที่ไหนสักที่หนึ่งแหละ น่าจะกลับมาอาทิตย์หน้า หวังว่านะ <laughs> วันนี้คงน่าจะเนี่ยช่วยกันตั้งทรงแล้วเดี๋ยวเราก็ดูงานบรรยากาศในอู่ไปแล้วกันนะครับเพราะหลังๆเราก็ไม่ค่อยได้มาหาพี่อ๋อสักเท่าไหร่เพราะว่ารู้ว่างานแกเยอะแต่เวลามาทีไรอ่ะก็จะมีรถแปลกๆเข้ามาตลอดเวลานะครับก็ดูการทำงานของช่างไปเพราะว่าเอาจริงๆตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่ที่มีรถสปอร์ตเยอะมากที่สุดเหมือนกันนะครับที่หนึ่งเลยเดี๋ยวจะเจาะตรงนี้ใช่ป่ะอาจารย์หน่อย
ครับ
ก็ยึดแท่นเครื่องเลยคันนี้ตรงแล้ว
ครับ
อ๋อมาให้แล้วเรายังไม่ได้ยึด เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บสีนะ มาแล้วมือเจาะเรา ก็ ตั้งตรงแล้ว เดี๋ยวเราค่อยถอดอันนี้ เดี๋ยวค่อยเอาค้ำกลับนะครับค้ำน่าจะตัวเก่าที่เป็นของคาสโกคาร์บอนน่าจะใส่ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวใครสนใจค่อยว่ากัน ใจเย็นๆพี่โอ้
ทีก็ทำทีละ
หรือเปล่าฝาเข้าเบา
รู้เรื่องไหมเนี่ย เอาละ
ไอ้ไอ้ทำมาแป๊บเดียว ไอ้รออ่ะรอนาน ตอนนี้เรารอ
รอไม่มีกำหนดการบอกไป
เรารอช่างเฮดแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวดูก่อนให้พี่อ๋อ สั่งเพลามาใส่เพลาก่อนดีกว่า แล้วก็เดินเฮดขึ้นโทโบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราใส่ท่อดีแล้วต่อไปเป็นหน้าที่จานโต๊ด เวิร์กเวลแล้ว
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
โอ้ไม่ไหวแล้วขอเข้ามาหลบในนี้ก่อน <laughs> อากาศทั้งร้อนจัดโอ้ยหมีสบายเลยนะมึง
ก็หลบดิ
โอ้โห
ก็มาหลบก่อน
โหข้างนอกร้อนมาก
เลยเหงื่อไหล
เต็มไปด้วยเครื่อง นี่สิ่งที่เรารอ ต่อไปคือช่างโอ่งครับ
ทำใจจริงๆใช่ถ้าถ้าห่างเหินก็จอดนานหน่อย
ถ้ามาเฝ้าก็เสร็จอ่ะ
หน้าบ้านต้องมี
ใช่ สถานที่ใหม่มาแล้ววันนี้
จอดเพิ่มอีกคันสองคันอ่ะ
โอ้หมู่บ้านอยู่สุดซอยเลย
รถ รถแน่น
ได้ได้เพียบ
รถแน่นเต็มอู่ไปหมดเลยตอนนี้
วันต่อไปนี่แหละ
ได้อะไรนะ
ได้
จอดจะไม่พอแล้วมั้ง
ใช่ ในหมู่บ้านได้เพียบสุดซอย โคโรนานี่เข้ามาไม่เคยเห็นเลยนะบอกคันแรกในประเทศเลยครับบอกถึงว่า
ได้กับหมู่บ้าน
คันคันแรกในหมู่บ้านโคโรนาขับคาวเข้าไปไม่บอกโคโรนาไอ้สัส ไอ้โซลาน่า หลังไม่ร้อยเปล่า
ไม่เหมือนคนวันนั้นเลยคนวันนั้นนั่งนั่งหน้าซีดเลย
หน้าซีดเหรอ
ถ้าไม่อยากให้เป็นรอยต้องนี่เว้ยแป๊บแป๊บปีเดียวไหมแป๊บเดียวยาวตันๆอ่ะ เอาวะ
เฮ้ย
ข้างหลังได้ไม่เป็นรอยไง
ก็เอามาสิ มึงจะยืนหาพ่อเหรอไอ้สัตว์
เขาถามดีๆก็ตอบดีๆวะ
อ้าว เล่นกูก่อนนะไอ้ลุย
โอ้เกือบเสียแรงเลยที่จอดรถจะไม่พอเดี๋ยวข้างในนี่ที่วางเครื่องยังไม่พอแล้วเนี่ยดูสิ เข้าใช่ไหม ไปไหนแล้วไม่รู้หนีเลย ไม่มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เนี่ย
มาแล้วมาแล้ว
โอ๊ย
ไม่เข้าเลย
ไอ้เหี้ยนิ้วเดิมอีกแล้ว
เอ้าเลือดเลย เอ้า
ทาเส้นอีกได้เลย
เอ้า เลือดเฉยเลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
เออประตูหนีบเหรอ
ไม่ใช่มีหอตีเมื่อกี้
แผลเก่าแผลเก่า
นี่แผลเก่าอีกแล้ว
อ๋อโดนแผลเก่า
นาซีดแล้ว
ไอ้เหี้ย
นาซีดแล้ว
เสือกเสือกโดนนิ้วเดิมเลยนะ
มึงจะหายอยู่แล้วไอ้สัตว์เลย
มึงแกล้งกูก่อนนะ
เลือดเนี่ยโหวันนั้นแม่งพุ่ง
นี่วันนี้ก็พุ่งวันนี้ก็พุ่งกันแหละ
เฮ้ยแบงค์จริงๆด้วยคนที่เลือดพุ่งอ่ะมันเป็นแรง เขาบอกว่าแรงงานมันสูง
โอ้แย่เลย
ไม่เติมให้เขา
โหนั้นวันนั้นแม่งพุ่งโอ้โห
โดนอะไรไปอ่ะพี่หนุ่ย
โดยนี่ขอบขอบแข็งเครื่อง
กระแทก
อันนี้เข้าแผลเก่าอีก
เข้าแผลซ้ำอีก
ด่าอะไรไว้ไหม
นะ
ดู
ใจเย็น
ซึมเลย ซึมเลย โอ้พี่อ๋อทำซึมเลย
สองรอบวันนั้นมึงสองรอบแล้ว
โดนอะไรอ่ะ
โดนแต่วันนั้นนะ
พันก่อนเชื่อกูเพื่อนเพื่อนพันก่อน เดี๋ยวมันจะเป็นลมเป็นแรงเอา
อย่าเปิดลงมากัน
ไม่ที่เดิมเลยปะนะ
ที่เดิม
มึงกับกูนี่นะ
แช่น้ำแข็งพี่ห้ามเลือด
ใช่เหรอ
แกไม่ได้เดี๋ยวหน้าซีด
พี่อ๋อพี่อ๋อกันยี่
โอ้นี่เอามาใส่รถใครลูกบนเริ่มเลย supra ไหนเนี่ยพี่
หอยโข่งหอยโข่ง
ทำเงี้ย
โคตรใหญ่เลย
นี่นี่เป็นที่ดูดน้ำ
ไม่ น่าเริ่มสิ้น
สิ้นเลยโอ้
เมื่อวานนั่งอยู่ นมเนี่ย
สายไฟบ้านเนี่ย
โอ้ซึมเลยดูพี่อ๋อไป เล่นพี่หนุ่ยซึมเลย
เปิดมาโอ้โห มาแล้วเลย
งอนเลยพี่อ๋อไปเล่นงอนเลย ถอนหายใจเลย
บอกแล้วไอ้นุย
คนนี้
มึงแกล้งกูไม่ได้
เราถอดออกเรียบร้อยครับ ค้ำคัสโก้คาร์บอนเราน่าจะไม่ได้ใช้เพราะว่ามันติดด้านบนก็เดี๋ยว น่าจะขายแต่ยังไม่รู้จะขายเท่าไหร่ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ อันนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยซื้อเบิกใหม่มานะครับ ตรงรุ่นสามประตู ของคัสโก้ ตัวนี้เออ นี่นิ้วก้อยเข้าได้เลย
นั้นทรงอะไรวะ
อ๋อไม่เหมือนกัน
อันนี้มันแก้
พี่เบนซ์อย่างโหด แล้วประเด็นคือ อ๋อนี่ไง
ข้างหน้าข้างหลังอะ
ข้างหลังโดนเหมือนกันวะพี่ไม่รอดตัวข้างหลังน่าจะหนักกว่าด้วย โอ้โห
ลองแบงค์ลองเอามือลูบข้างในตัวนี่ตัดจนไม่มีอะไรเหลือ
โอ้นี่ขนาดโอ้เฮี้ยนแล้วนะเนี่ย โหนี่เฮี้ยนแล้วนะเนี่ยโหดูรอย ลั่นเลยอะ
มันคือเครื่องเดียวใช่เหรอ
นึกว่ารถใครนะครับรถพี่ต้อง โหแต่คันนี้ fitment โหด ตอนนี้งานพี่อ๋อเยอะมากดูอีโวยัง อีโวยังมีคันนี้เสร็จแล้ว นี่เห็นว่าไปหาที่โกดังเพิ่มแล้วลูกพี่เอาไว้จอดรถครับ จอดไม่พอ ดูดิแน่นไปข้างนอกเลยเอาเอาเอาไปไหนกัน แน่นยันข้างนอกเลยอะ ดูเอสสองพันก็มี แน่นไปหมด ไม่มีที่จอด แน่นขนาด supra ต้องมาอยู่ข้างนอกเลย แต่คันนี้ฟิตคันนี้ล้นคันนี้ล้น fitment ล้นไปหน่อย ดูดิโห ข่าวก็มาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยวันนี้หลังเขาไปเจอ supra มาจากไหนกันเยอะแยะนี่เขามานั่งหรือรอทำ <laughs> ดูดิ
อาแค่จะไป
ไปขุดมาจากไหน โอ้โหดูสิ โอ้โห <laughs> ปีนี้ลูกพี่เจอแต่ งานแบบเจอสภาพรถ feel นี้ทั้งนั้นเลยปลุกผีอ่ะ <laughs> เจอแต่งานปลุกผีปีนี้
ภาพพอๆกับแอปเลยนะ
จอดนานมากอ่ะ
ไอ้เอ๊ะอ้วนแล้ว
โอ้โหกลิ่นน้ำมันบูดแบบลั่นๆเลย ปลุกผีของจริง
พ่อยังพ่อ
สุดๆอะ feel นี้อารมณ์เหมือนแบบว่าเราเจอตามจังในญี่ปุ่นอะ กับโปรเจกต์ปลุกผีของลูกพี่ครับ ดูรถเดียวตอนนี้ เต็มไปหมด ใครใครให้ลูกพี่กวาดดูเองเนี่ยแย่จริงๆเลย
ใกล้สิ้นเดือนแล้ว
<laughs>
ต้องขยันหน่อย
สิ้นเดือนแล้วลูกพี่ต้องกวาด
ใกล้สิ้นเดือนแล้วต้องรับเดี๋ยวรับเงินเดือน
<laughs> เมื่อกี้ที่เห็นอยู่ในห้องพี่อ๋อบอกกำลังประกอบ อาร์ บี ใหม่สุดท้ายนี่ ลำนี้ซื้อมาแล้ว แต่จริงๆก็เครื่องนี้ก็พันอยู่แล้วนะแต่ออกแรงไม่พอเดี๋ยวประกอบใหม่ รอชมเลยเมื่อกี้ของที่อยู่ข้างในห้อง กำลังส่งไปพี่ไก่มั้ง นี่ก็พันพันกับเท่าไหร่ไม่รู้พันนิดๆอ่ะพี่อ๋อบอกว่าจะเอาให้เยอะกว่าคันสามสี่ เนี่ยซื้อสามสองมาปั้นแล้ว จริงๆทรงนี้ก็โคตรโหดแล้วนะนี่เทอร์โบมาก็ Precision แล้วนะ เดี๋ยวรอติดตามว่าจะสเปคจบเป็นยังไงคันนี้ ตอนแรกเราก็นึกว่ารถลูกค้าอ๋อนี่ จนได้นะครับ ขยับไปเรื่อยนะครับ supra มาสามสี่มาจบสามสอง จบเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ก็ ช่างโอ่งยังไม่มา วันนี้เราแค่ตั้งเครื่องตอนนี้ตั้งเครื่องตรงแล้วยึดทุกอย่างเข้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกำลังคุยกับพี่อ๋อว่าถ้า ไหนๆพี่โอ่งยังไม่มาอาจจะให้แก เตรียมหาพวกเพลาเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาคืออาจจะใส่เพลาเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอพี่โอ่งมาจะได้ทำ head ทีเดียวแล้วก็พอ head เสร็จจะได้อย่างอื่นต่อนะครับก็ต้องรอนิดนึงเพราะจริงๆอ่ะพี่อ๋อแกก็อยากเร่งให้พี่โอ่งรีบมาเพราะว่ามีอีกหลายคันเลยรถในสำนักเนี่ยอีกหลายคันเลยที่รอขึ้น head จากแกนะครับก็คือ พี่โอ่งเนี่ยก็คือ head ที่เราเคยเอาไปส่งให้กับ อาร์ สามสิบเอ็ด House นั่นแหละฝีมือเรื่อง เขาเรียกไงเรื่องงาน handmade เรื่องการทำสวยๆงามคือต้องยกให้เขาอะครับ แต่ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมงานเราถึงโปรเจกต์เราถึงช้านิดนึงนะเพราะว่าตั้งแต่ที่หลังๆเรามาทำคลิปกันที่นี่ใช่ไหมครับตอนนี้รถโอ้โห คือรถสปอร์ตยุคเก้าสิบเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาที่สำนักนี้แบบตอนนี้คือแน่นจนรอบข้างผมมีแต่เนี่ย Supra Skyline เต็มไปหมดเลยครับตอนนี้พี่อ๋อเช่าโกดังข้างหน้าเพิ่มแล้วเพื่อที่จะเก็บรถลูกค้าเพราะว่าไม่งั้นลูกค้ามาจอดจะมาจอดอยู่แบบตากแดดตากฝนอย่างเงี้ยครับคือตอนนี้เยอะมากฝั่งตรงข้ามก็จอดไม่พอแล้วนะครับนี่ดีนะยังไม่มีฤดูกาลแข่งถ้ามีฤดูกาลแข่งอีกน่าจะน่าจะไม่ทันอะ <laughs> Supra ที่ดูสภาพแบบจาก เนี่ยเหมือนไปขุดมาจากใต้ต้นมะม่วงอ่ะก็มีนะครับตอนนี้ Supra เยอะมากนี่น่าจะปาไปไปสี่สิบคันได้แล้วมั้งเนี่ยในสำนักนี้ที่ผ่านมือสำนักนี้นะแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเรารอชมเลยโปรเจกต์สนุกๆจากพี่อ๋อแน่นอนครับตอนนี้แกซื้อสามสองมาแล้วถึงแม้จะทำมาพันม้ามาแล้วนะแต่ว่าพี่อ๋อบอกไม่พอตอนนี้ได้เอาเครื่องตัวใหม่เตรียมประกอบแล้วเดี๋ยวเรามา ดูโปรเจกต์ของแกด้วยว่าสุดท้ายแล้วคัน อาร์ สามสิบสอง จะจบกี่ม้าเดี๋ยววันนี้ผมน่าจะกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเจอกันอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายพี่อ๋อบอกว่าให้ทิ้งท่อไอดีกับ wastegate เอาไว้ โอเค
เวทที่ไหน
นี่ เขียนชื่อก่อนตั้งให้ดี มีลายเซ็นด้วย มีลายเซ็นด้วยไง
กล่องนี้ขายแล้วสองหมื่น อยู่ข้างใน
แฮ่